แหวนเบี้ยวหนึ่งในปัญหาที่คนใส่แหวนทุกคนต้องเคยเจอ แหวนบุบและเบี้ยวแบบนี้มีวิธีแก้ยังไง วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์และวิธีซ่อมง่ายๆ โดยไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนวงใหม่ที่ร้านครับ อย่างที่เรารู้กันดีนะครับ ช่วงนี้ราคาทองแพงมาก อยากเปลี่ยนแหวนสลึงเบี้ยวๆวงนี้ให้กลับมากลมสวยเหมือนเดิม คิดคร่าวๆตอนนี้ก็ประมาณ 500-600 บาท อย่างที่เราพูดในต้นคลิปนะครับ ว่าเราจะมาเสียตังค์ 500-600 ทำไมในเมื่อเราซ่อมมันได้ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ซ่อมกันครับ ของที่เราจะใช้ซ่อมชิ้นแรกก็คือค้อน จะใช้เป็นค้อนตอกตะปูก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ชิ้นที่2ปากกาเมจิกตาม้าแบบนี้ ชิ้นที่3ไม้หมาเหล่าหรือหยกขัดเงา อันนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ วิธีซ่อมง่ายๆครับ เพียงแค่เรานำปากกาเมจิกสอดเข้าไปในแหวนที่เบี้ยวและดันเข้าไปให้สุด แล้วใช้ค้อนเคาะเบาๆที่ท้องแหวนเพื่อให้คืนรูป ใช้หยกขัดเงาขัดเงาที่ท้องแหวนเพื่อให้เงา ก็เป็นอันเสร็จครับ เห็นไหมครับ ออกมาดูดีทีเดียว เหมือนเดิมนะครับ ถ้าสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรก็เม้นไว้ที่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับ